ก็จะมีการทบทวนผลการดำเนินโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตจังหวัดร้อยเอ็ดปีงบประมาณที่ประธานชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดร้อยเอ็ดแจ้งให้ที่ประชุมทราบเกี่ยวกับการดำเนินท่านผู้มีเกียรติที่เคารพของเราก็หลายท่านนะครับแต่ให้ขออนุญาตหลังจากที่ให้กับท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งว่าบุคคลสำคัญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่มา
คณะโค้ช และคณะกรรมการบริหารชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดร้อยเอ็ด สื่อมวลชน และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านประจำจังหวัดร้อยเอ็ดที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการ เปิดโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตจังหวัดร้อยเอ็ด กิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการปักหมุดแผนที่พื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตครั้งที่สองประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ โครงการปักหมุด พื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นโครงการตามยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตโดยเน้นการเฝ้าระวังและแจ้งเบาะแส เกี่ยวกับการกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ของเจ้าหน้าที่รัฐทุกองค์กรในพื้นที่ที่มีการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต โดยอาศัยเครือข่ายภาคประชาชนในการเฝ้าระวังการทุจริต และแจ้งข้อมูลเพื่อให้เจ้าหน้าที่สำนักงานปปช ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบโดยการแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการออกเป็นเลขเรื่องกล่าวหาวงเล็บเลขดำและนำไปสู่การไต่สวนการทุจริต โดยทุกเรื่องที่มีการกล่าวหาจะต้องนำเสนอต่อคณะกรรมการปปช ในการประชุมเพื่อมีมติในการชี้มูลความผิดและนำไปสู่การฟ้องคดีต่อศาลต่อไป โดยกิจกรรมในวันนี้คือการประชุมเชิงปฏิบัติการปักหมุดแผนที่พื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน ยี่สิบ อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด อำเภอเชียงขวัญ อำเภอโพชัย อำเภอหนองพอก อำเภอเมยวดี อำเภอโพนทอง อำเภอศรีสมเด็จ อำเภอธวัชบุรี อำเภอจังหาร อำเภอทุ่งเขาหลวง อำเภออาจสามารถ อำเภอพนมไพร อำเภอสุวรรณภูมิ อำเภอหนองฮี อำเภอโพนทราย อำเภอเกษตรวิสัย อำเภอปทุมรัฐ อำเภอจตุรพักษ์พิมาน อำเภอโพชัย และอำเภอเสลภูมิ โดยกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้แก่ประชาชนในพื้นที่ในการเป็นเครือข่าย การจับตามองและแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับการกระทำการทุจริตในจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งจะต้องมีการแจ้งข้อมูลการทุจริตให้แก่เครือข่ายภาคประชาชนชมรมสตรองและสำนักงานปปชได้ทราบโดยร่วมเป็นกลุ่มมวลชน ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการร่วมกันป้องกันการทุจริตต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านกุลภาคเดียว ผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ได้กล่าวเปิดโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตจังหวัดร้อยเอ็ดกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการปักหมุดแผนที่พื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตครั้งที่สองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ขอเรียนเชิญครับ
ครับก็ขอบคุณหัวหน้าเสกครับ จริงๆผมเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งที่ร้อยเอ็ดเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ปฏิบัติหน้าที่สักเท่าไหร่เพราะว่าวิ่งเข้ากรุงเทพ ไปกลับไปกลับเพราะว่าภารกิจยังยังมีต่อเนื่องเยอะนะครับแล้วก็ จริงๆแล้ววันนี้น้องบอกว่าให้มาเปิด แล้วก็ บรรยายหรือพูดหรืออะไรก็ได้บ้าง ผมก็เลยมันสองงานก็เอาทีเดียวเนาะจะเรียกว่าเปิดไหมก็คงไม่ใช่อาจจะมาแนะนำตัวนะครับแล้วก็พบท่านประธานชมรมสตรองจิตพอเพียงนะครับแล้วก็ ทุกท่าน ที่มาในวันนี้กับน้องๆเยาวชนนะครับ เมื่อกี้ ทาง พิเศษของของของน้องๆที่ปทุมนะครับโอ้ยขออภัยครับผมมาจากปทุมจากร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับ บอกว่า จากการเฝ้าระวังแล้วก็จะมีการ ออกเลขดับไต่สวน อยากจะเรียนพวกเราอย่างนี้นะครับว่า ชมรมสตรอง ท่านโค้ชน่าจะเข้าใจดีกรรมการโค้ชน่าจะเข้าใจดีว่าสตรองเราตั้งมาเพื่ออะไร เราตั้งมาเพื่อ เฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวังไม่ให้เกิดการทุจริตชมรมสตรองเพื่อเรารู้ว่ากระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนั้นเขาทำกันอย่างไร คณะกรรมการคุมงานช่างคุมงานคณะกรรมการตรวจรับวิธีการขออนุญาตจัดซื้อจัดจ้างเป็นอย่างไร โครงการ ขุดลอกเป็นอย่างไร จ้างคนเป็นอย่างไรลูกจ้างเป็นยังไงประจุครูทำยังไงเราพยายามอบรมเพื่อให้ทุกท่านได้มีความรู้ได้เข้าใจในกระบวนการขั้นตอน เมื่อท่านเข้าใจแล้ว อ๋อปากซอยของเรามีการก่อสร้าง ในชุมชนของเราเทศบาลอบตเรารับลูกจ้างเราจะเฝ้าระวังไม่ให้เกิดการทุจริตได้อย่างไร มีเหตุอันควรสงสัยถ้าคณะกรรมการปปชหรือเจ้าป้องเราส่งนักสืบส่งไปแล้วไปดูว่ามันเป็นจริงนะมันไม่ได้เราก็จะตั้งเรื่องมีเหตุอันควรสงสัยที่จะไต่สวนต่อไป
เครือข่ายเรามีเต็มทุกพื้นที่ นะครับ เราพบเราเจอเราเห็นเรา นะครับ รู้ว่ามีการนะครับ มีความเสี่ยงมีการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับมีการร้องเรียนนะครับเป็นเรื่องเรื่อง นะครับแต่แนวทางที่ท่านผู้อำนวยการท่านใหม่นะท่านคุณภาคเดียวให้แนวทางว่า
ให้อ่าน knowledge นะไม่อ่านคันคานาวเลดไม่ใช่นะ อ่าน knowledge ไม่ออกเสียงตัว K นะครับ knowledge